สวัสดีพี่น้องคปท.พี่น้องสปปส.พี่น้องกองทัพธรรม พี่น้องผู้รักชาติรักบ้านรักเมือง ที่ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านครับ เมื่อวานถือว่าเป็น จุดเริ่มต้น ของพวกเราวันหนึ่ง ที่หลายคนบอกว่า ไม่คาดคิดว่าจะมีพี่น้องของพวกเรามาร่วมกันมากมาย ตามที่พี่น้องได้เห็นผ่านสื่อมวลชน และพี่น้องที่ได้ไปร่วม ก็ได้เห็นว่ามีพลังของพี่น้องประชาชนที่ไม่ใช่มีแค่เพียงเวทีชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ในการไปร่วมกับพวกเรา เมื่อวานเราเดินขบวน ในสองรูปแบบ รูปแบบแรก ที่เรานัดหมายกันที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ ว่า 8 โมงตรง 8:00 น. นั้น ให้ทุกท่าน ที่จะไปรัฐสภามาร่วมกัน ก็พี่น้องได้เห็นว่าทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ ทั้งพี่น้องทางบ้าน ได้มาร่วมกันที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ ขบวนของเราจัดเป็นทิวแถวอย่างเป็นระเบียบ เส้นทางที่วางไว้แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ให้ใช้ เราก็ปรับเปลี่ยนเส้นทาง ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อพวกเราในการไปทำภารกิจ จุดไหนที่เป็นจุดที่ผ่านพระบรมมหาราชวังพวกเราก็งดใช้เสียง ผ่านกันไปแบบมีระเบียบแบบแผน เมื่อไปถึงที่หมายนัดหมายให้พี่น้องประชาชนลงจากรถ เพื่อจัดรูปขบวนในการเดิน ที่บริเวณสี่แยกบางกระบือนั้น พี่น้องก็ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ เดินจากแยกบางกระบือ ทั้งแกนหลักๆของแต่ละกลุ่มแต่ละองค์กร รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่มาจากทางบ้านมาสมทบ เดินจากแยกบางกระบือไปจนถึงบริเวณ หน้ารัฐสภาตรงวัด แก้วฟ้าจุฬามณี นี่คือสิ่งที่เราแสดงให้ ผู้มีอำนาจ แสดงให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เห็น ว่ายังมีพี่น้องประชาชน ไม่ต้องการร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจร ที่เราเรียกกันง่ายๆเวลาเราเรียกหลังจากนี้ เรียกกันให้ติดปากว่ากฎหมายกาสิโนไปเลยครับพี่น้อง จะได้เข้าใจตรงกันดีไม่ดีครับพี่น้องครับ ไม่ต้องไปเรียกมันว่า Entertainment Complex แล้ว ชาวบ้านร้านช่องเขาเข้าใจ ระหว่างเราเดินกันเมื่อวาน จากแยกบางกระบือผ่านร้านรวงต่างๆ ผ่านร้านค้า พี่น้องรับรู้ร่วมกับพวกเราครับ ว่าเรามาคัดค้านกฎหมายคาสิโน พี่น้องที่อยู่บนรถเมล์อยู่บนรถส่วนตัว โบกไม้โบกมือสนับสนุน บีบแตรรถกระจกทักทาย นี่คือปรากฏการณ์ที่ทำให้เห็นว่าการชุมนุมที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้มีพี่น้องคนไทยพี่น้องในกรุงเทพมหานครรับรู้ครับพี่น้องครับ สิ่งที่แสดงให้พวกเราเห็น สิ่งที่ตอบรับในสิ่งที่เราทำ คือการร่วมมือร่วมใจกับพวกเรา ฉะนั้นแล้ว การที่รัฐบาลการที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่สนใจใยดีไม่รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชนนั้น หลังจากนี้ไปจะได้เห็นอำนาจของพี่น้องประชาชนครับผม เมื่อวานเราไปเขาหารือกัน พี่น้องทราบไหมว่าตอนที่เราอยู่ที่หน้ารัฐสภานั้น เขาหารือกันเรื่องเปลี่ยนวาระการประชุม จากที่บอกว่าบรรจุวาระบรรจุวาระ เขายังไม่ได้หารือกันว่าไอ้คำว่าบรรจุวาระจะขยับวาระที่อยู่ท้ายๆคือเรื่องคาสิโนมาอยู่ช่วงแรกในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ เมื่อวานเถียงกันทะเลาะกัน ว่าจะเอาเรื่องภัยพิบัติแผ่นดินไหวหรือจะเอาเรื่องคาสิโนขึ้นมาก่อน เขาไม่ได้สนใจเสียงของพี่น้องประชาชน พี่น้องได้เห็นน้ำหน้าของ เหล่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ได้เห็นอย่างที่หลายหลายคนสรุป ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เวลามันอยู่ในรัฐสภาที่เป็นรัฐสภาราคาเป็นหมื่นล้านแสนล้านนั้น มันไม่เคยฟังเสียงของพี่น้องประชาชนใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับ ขนาดเราไปพูดถึงหน้าบ้าน มันยังไม่คิดที่จะฟัง เมื่อวานผมถูกมอบหมายให้ไปประสานงานเพื่อเอาคนข้างในตัวแทนของประธานรัฐสภา คือประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ซึ่งเป็นมุสลิมเหมือนกับผมนี่แหละครับ มารับหนังสือ มีน้องเจ้าหน้าที่มาประสานงานว่าประธานรัฐสภาไม่มีเวลาในการมารับหนังสือของพี่น้องประชาชน เพราะติดภารกิจในช่วงเวลา 11 โมง ผมบอกว่าพี่น้องประชาชน เอาความห่วงใย เอาสิ่งที่อยากจะมาสื่อสาร อยากจะมาแสดงให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ฟังได้รับรู้ หากท่านไม่มีเวลาในช่วง 11 นาฬิกา พี่น้องประชาชนพร้อมที่จะรอ แต่สุดท้ายคำตอบที่ได้ก็คือยังไงท่านก็จะไม่ลงมารับหนังสือ นี่คือผู้แทนราษฎร นี่คือประธานรัฐสภาที่เป็นชาวมุสลิม ผมพูดมาโดยตลอดว่ากรณีเรื่องบ่อนการพนัน เรื่องอบายมุข มุสลิมถือนักถือหนา ถือเป็นหลักคำสอนที่บรรจุในอัลกุรอานครับพี่น้องครับว่าต้องไม่ไปสังฆกรรม ต้องไม่สนับสนุน ต้องไม่เห็นดีเห็นงาม ผมฝากบอกน้องที่ประสานงานไปด้วยว่า วันนี้ผมยังไม่เคยได้ยิน หรือพี่น้องประชาชนยังไม่เคยได้ยินว่าประธานรัฐสภาที่ชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา เห็นดีเห็นงามหรือไม่เห็นด้วยกับกฎหมายคาสิโนฉบับนี้ใช่หรือไม่ใช่ครับพี่น้องครับ หากประธานรัฐสภาไม่เห็นด้วย หรือมีท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไร แม้จะบอกว่าประธานรัฐสภาต้องเป็นกลาง แต่ในฐานะของปุถุชน วิญญูชน และมุสลิมชนต้องแสดงความเป็นตัวเองให้เห็น แต่เปล่าเลยครับพี่น้อง ในขณะที่เราอยู่บริเวณด้านหน้ารัฐสภา ที่มีการพูดจาปราศัย ที่มีการประสานงานคนมารับหนังสือ ประธานรัฐสภาที่ชื่อนายวันมูฮัมหมัดนอมะทา กำลังดำเนินการประชุมเรื่อง การกำหนดระเบียบวาระการประชุมที่จะประชุมวันที่ 9 ที่จะถึงนี้ครับพี่น้องครับ ไม่ได้สนใจใยดีกับสิ่งที่พี่น้องประชาชนมา สุดท้ายแล้ว นายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน ที่เป็นรองประธานรัฐสภาคนที่หนึ่ง ซึ่งสังกัดพรรคเพื่อไทย ได้ลงมารับ หนังสือข้อเรียกร้องของพวกเรา ที่ไปยื่นต่อรัฐสภา พร้อมทั้ง พูด แสดงความเห็นว่า เมื่อวาน ก็คือวันที่ 3 เมษายนนั้นจะยังไม่มีการพิจารณา ร่างกฎหมายกาสิโน แต่พี่น้องก็ทราบกันดีแล้วนะครับว่า เมื่อวานไม่มีการพิจารณา เพียงแต่พิจารณาเรื่องวาระ แต่วันที่ 9 ที่จะถึงนี้ ก็คือวันพฤหัสบดี การประชุมเรื่องกฎหมายกาสิโนนั้น จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน จะเกิดขึ้นภายใต้วาระแรกที่ถูกสลับจากวาระท้ายๆ มาเป็นวาระพิจารณาในเรื่องแรก ตอนเวลา 9 นาฬิกาตรง เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราต้องมาแสดงให้เห็น ต้องมาร่วมพลัง ใครอยู่ที่ไหน ไม่สามารถที่จะมาร่วมกับคปท.ได้ที่นี่ ก็ต้องแสดงออกให้กับรัฐสภาให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้กับรัฐบาลชุดนี้ได้ทราบว่า พี่น้องคนไทยไม่ต้องการกฎหมายกาสิโน ภารกิจของคปท.สปปส.กองทัพธรรมในวันที่ 9 นี้ เราจะมี ขบวน เราจะจัดรูปแบบแบบไหนเดี๋ยวใกล้ๆวันผมจะนำมาบอกกล่าวพี่น้องอีกครั้ง แต่แน่ๆเราจะจัดรูปขบวน ที่ไม่แตกต่างจากเดิมแต่ปริมาณเพิ่มเติมมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้มีพี่น้อง แสดงเจตจำนงว่าจะนำมอเตอร์ไซค์ จะนำรถยนต์ และจะนำกำลังคนมาร่วมกับเราให้มากกว่า วันที่ 3 ที่ผ่านมา วันนี้น้องกิตหรือคุณตั้มเองก็พูดบนเวทีหลายรอบ ว่าแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ ทั้งเหนือใต้อีสาน ก็ได้จัดกิจกรรมในพื้นที่ จันทบุรีก็นัดกัน วันจันทร์ที่จะถึงนี้ จังหวัดภูเก็ตก็พรุ่งนี้ หลายๆจังหวัดก็ไปแสดงพลังแล้ว นี่คือสิ่งที่ เราเห็นร่วมกันนี่คือปรากฏการณ์ที่ทำให้พวกเราเห็น ว่าการต่อสู้ของพวกเรา การเห็นด้วยของพี่น้องประชาชนในประเด็นเรื่องบ่อนคาสิโนนั้นไม่ใช่มีแค่พี่น้องคปท.สปปส.กองทัพธรรมอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ พี่น้องในกรุงเทพเอง ที่เรามองเห็น ที่เราคิดว่า ไม่ได้ตอบรับ หรือเห็นด้วยกับสิ่งที่เรากำลังเคลื่อนไหว ปรากฏการณ์เมื่อวาน จากที่เราไปเดิน สู่รัฐสภานั้นทำให้เราเห็นว่ายังมีกลุ่มพลังเงียบยังมีกลุ่มที่เห็นด้วยกับเราอีกมากมาย ฉะนั้นแล้ววันจันทร์ที่จะถึงนี้ คือวันที่ 7 คปท.สปปส.กองทัพธรรม วางกิจกรรมไว้ว่า ในเมื่อเราจะเหนื่อยก็เหนื่อยเพียงครั้งเดียว เหนื่อยแล้วได้ประโยชน์เพื่อชาติเพื่อบ้านเพื่อเมือง เสียสละครั้งนี้เพื่อประโยชน์ในภายภาคหน้า วันจันทร์ที่ 7 เราจะนัดหมายรณรงค์ กับพี่น้องในเขตกรุงเทพ ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่มีคนพักอาศัย หนาแน่น และเป็นพื้นที่ที่สามารถจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชน ที่เดินตามท้องถนนได้อย่างง่ายดาย เราจะนำสติกเกอร์ นำข้อมูลในเรื่อง การคัดค้าน กฎหมายคาสิโนไปแจกให้กับพี่น้องประชาชน ตอนแรกผมก็คิดไว้หลายที่ แต่มาสรุป ว่าพื้นที่ที่ สามารถที่จะดำเนินการได้และใช้เวลาพอสมควรนั้น พื้นที่เยาวราช พื้นที่สำเพ็ง แถบวรจักร เป็นพื้นที่ที่ง่ายต่อการสัญจร และได้พบปะผู้คน ทั้งเจ้าของกิจการทั้งคนที่มาจับจ่ายใช้สอย ฉะนั้นแล้วนัดหมายกับพี่น้องว่าช่วงสายๆ พี่น้องคปท.สปปส.กองทัพธรรม จะไปทักทายกับพี่น้อง แถบเยาวราชสำเพ็งวรจักรดีไหมครับพี่น้องครับ ถือเป็นภารกิจที่เราจะไปทำ ภารกิจนี้เราทำในช่วงที่เราพักเวทีช่วงกลางวัน ตื่นเช้าขึ้นมาทำภารกิจตัวเองให้เรียบร้อย แล้วเราไปทำกิจกรรม บ่ายสามนิดๆเราก็กลับมาเปิดเวทีที่ชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ต่อ วันอังคารเราก็มีกิจกรรมเหมือนเดิม กิจกรรมในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรกิจกรรมที่แสดงออกให้นางสาวแพทองธารชินวัตรเห็นว่าพี่น้องประชาชนไม่ต้องการให้นางสาวแพทองธารชินวัตรบริหารประเทศอีกต่อไปใช่ไม่ใช่พี่น้อง ส่วนกิจกรรมวันถัดไปเราก็ไปที่รัฐสภา ฉะนั้นแล้ว วันสองวันนี้ ที่พี่น้องกองทัพธรรมบางส่วนต้องไปทำภารกิจ ที่ จังหวัดอุบลราชธานีนั้น ก็ถือว่าเราก็ซักซ้อม ในการทำกิจกรรม เก็บแรงไว้สำหรับภารกิจในอาทิตย์หน้าซึ่งต่อเนื่องกันทั้งจันทร์อังคารพุธ วันนี้พี่เนตร ก่อนไป บอกให้ผมขึ้นเวทีบอกวันนี้ให้พูดไม่ต้องถึงครึ่งชั่วโมงเพราะเวลาจำกัด ก็ถือว่าวันนี้มาทักทายพี่น้อง แล้วนำเสนอ ถึงกิจกรรมในอาทิตย์หน้า รวมทั้งรูปแบบคร่าวๆ ให้พี่น้องได้รับทราบร่วมกัน ใครที่สามารถประสานงานเพื่อนฝูงมิตรสหายที่จะมาร่วม ในวันที่เราจะไปรัฐสภาก็นัดหมายเวลา 8 นาฬิกาตรงที่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้ จัดขบวนเสร็จเราก็ไปที่รัฐสภาเหมือนเดิม แต่เหมือนเดิมในความหมายผมคือ มุ่งหน้าไปรัฐสภาแต่ภารกิจที่หน้ารัฐสภาไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้ว หากเราอยากให้ภารกิจของเราสำเร็จ หากเราอยากทำให้สิ่งที่เราบอกว่าไม่เอากาสิโนสำเร็จ ทุกคนต้องร่วมมือ ทุกคนต้องร่วมแรงทุกคนต้องร่วมใจแล้วชัยชนะจะเป็นของเราสวัสดีครับ